มันจะโดนตาตรงนี้ขีดครับขีดขีดวงนี้ มือเบาๆครับมือเบาๆเออนั่นเริ่มได้แล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าแบบปากกามันนิ่มอ่ะมันจะยังไง
มันใช่พู่กันมันจะนิ่มครับมันไม่แข็ง มันใช้ปากกาหรือเปล่า
ปากกามันขาว ถ้าปากกานั้น
ปากกาขาวมันโดนสีช็อกมันก็อุดอุดรู
รู้อะไร
อุดอุดรูไอ้ปากกาครับ หมึกมันก็ไม่ไหล เอากดกดกดจุดข้างบนก็ได้จุดข้างบนช่วยกันข้างล่างนี่เดี๋ยวผมทำให้ รู้สึกว่าน้ำหนักมือไม่ได้กดกดที่จุดก็ไม่ได้ จุดนะจุดกระจายออกมาจุดกระจายออกมา จุดเล็กๆอ่านั่นแหละมันพอได้อยู่อย่าอย่ากดแรงหนูหนูอย่ากดแรง เอาไปเอาไปจิ้มเฉยๆนั่นแหละ นั่นแหละอย่ากดแรง
เอาสีอ่อนลงค่ะ
อย่ากดแรง ข้างล่างนี้
ทำไมถึงต้องการกระดาษนี้อ่ะ
หมุนเข้าไปในสี
แค่นี้
อ๋อ พายน้ำมันก็อยู่ทั่วน้ำเหรอครับทั่วทะเลเลย
หมุนเข้าไปในสีฟ้าด้วยนะคะ
ไอ้ไอ้อันนี้คือฟองอากาศ กดจุดอย่างนี้นะ มือเบาๆนะ ถ้าเรามือหนักมันก็จะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้แบบที่ปวดทำแบบนี้ อันนี้เราก็ซ้ำให้มันเป็นวงกลมได้เนี่ย สีโปสเตอร์ต้องเอาน้ำใส่เรื่อยๆเพราะมันจะแห้ง เอากดจุดนะเห็นเส้นไหมกะเอา ไหน แต่ถ้าเราอยากอยากให้จุดใหญ่เราก็แตะแตะหนักถ้าอยากให้จุดเล็กเราก็มือเบาแค่แตะแบบนี้ แตะเนี้ยเห็นไหม เอาลองใหม่อ่ะ พู่กันพยายามตั้ง ตรงไหนเออนั่นแหละ ตรงไหนอีก เอาเอาจุดใกล้ๆกันก่อนนะกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระจายไปฝั่งนี้ เอาจุดเล็กๆใกล้ๆกันเออ ข้างล่างตรงนี้